ลิซ่าเปิดตัว Rockstar แรงมาก ปิดปากเขมรจอมเคลมจนเงียบกริบ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่า เอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องราวความสะใจล้วนๆครับ หลังจากที่มีอาการหมั่นไส้ไอ้พวกเพื่อนบ้านด้านติดกำแพง ที่พากันปากดีออกมาพูดอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับน้องลิซ่า ลูกสาวแห่งชาติคนสวยของชาวไทยเรานะครับ แค่ตอนที่เราเห็นข่าวลิซ่าเนี่ยเตรียมปิดถนนที่เยาวราช ผมว่าคนไทยทุกคนก็คงจะนึกภาพออกแล้วว่ามันจะเกิดอะไรตามมาหลังจากนี้ ภาพของเยาวราชหรือว่า Chinatown Thailand นั้นจะถูกถ่ายทอดออกไปสู่สายตาชาวโลก แถมยังมีพลังของความเป็นลิซ่าที่มันจะทำให้เกิดกระแสตามรอยไอดอลของแฟนๆ หลายล้านคนทั่วโลกของเธออีกต่างหาก ดังนั้นไม่ว่าเธอจะจับอะไรนะครับ มันก็จะทำให้ดังเป็นพลุแตกได้ แม้แต่ร้านลูกชิ้นข้างทางธรรมดาธรรมดา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไทยเห็นในจินตนาการคืออีกไม่นานเยาวราชแตกแน่ๆ แต่ทางฝั่งเขมรนะครับ ไม่รู้ว่าพวกเขาไม่รู้จักพลังแห่งลิซ่า หรือว่าแค่อิจฉาและเจ็บใจที่พยายามเคลมแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จกันแน่ หลังจากที่เห็นภาพตัวอย่างการถ่ายทำ mv พวกเขาก็เลยพากันออกมาด้อยค่า แล้วก็หัวเราะเยาะถากถางกันไปต่างๆนานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกถ่ายในไชน่าทาวน์เนี่ยก็ถูกเอาไปโยงกลับประเด็นที่ชอบบอกว่าอีพวกเสียมนั้นบรรพบุรุษเป็นคนป่าที่อพยพมาจากทางตอนใต้ของประเทศจีน หรือมีการนำภาพของน้องเนี่ยมาประกอบการ sexual harassment นะครับ หรือการคุกคามทางเพศ ที่มันถือเป็นเรื่องที่คนมีการศึกษาและมีอารยธรรมนั้นเขาไม่ทำกัน แต่มันน่าจะเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมบ้านพวกเขาก็ได้นะครับ อย่างทีเซอร์หนังโบกตอของพวกเขาที่ปล่อยออกมา เราก็จะเห็นว่ามันมีเนื้อหาประมาณว่าสาวสวยที่เป็นมวยเนี่ยไปยิมคนเดียว โดนตัวร้ายมาลวนลามก็ต่อยไป พอสู้ไม่ได้ก็ไปตามคนอื่นในยิมมาลวนลาม แล้วไอ้พวกนั้นก็ดันหื่นด้วย แล้วก็มาช่วยกันเฉยเลย ก็จริงอยู่นะครับว่าอยากจะโชว์ว่านางเอกนั้นเป็นโบกตอแล้วก็สู้เก่ง แต่ภาพที่ชาวโลกเขาเห็นคือประเทศเขมรมีแต่พวกหื่นและไม่ปลอดภัย แม้แต่ในที่สาธารณะอย่างในยิม คุณผู้หญิงก็อาจจะโดนกระทำอนาจารได้ทุกเมื่อ นั่นแหละครับ พวกเขาจึงเอาสันดานนั้นมาทำกับลิซ่าบนโลกออนไลน์ ได้โดยที่ไม่รู้สึกผิดแล้วก็ละอายแก่สายตาชาวโลกแต่อย่างใด และนอกจากพวกชาวเน็ตจะปากดีแล้ว แม้แต่สื่อชื่อดังของประเทศอย่าง เค บี เอ็น News เองก็ไม่เว้นนะครับ ก่อนหน้าจะเปิดตัวเพลงอย่างเป็นทางการ ก็ยังมีการมาเยาะเย้ยแล้วก็ด้อยค่าด้วยการรายงานข่าวว่า ช็อก mv เพลงใหม่ของลิซ่าถ่ายในตึกที่รู้กันว่ามีผีสิงมาก แรปเปอร์ที่ดังที่สุดในวงการ K-pop ลิซ่า แบล็คพิงค์ ตัดสินใจเลือกตึกที่รู้กันว่ามีผีหลอนที่สุดในประเทศไทย ตึก New World Department Store ในการถ่าย mv เพลงใหม่ของเธอ ซึ่งตึกที่พวกเขาพูดถึงก็คือฉากบันไดของโรงหนังออสการ์เก่าที่เพชรบุรี สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ และเรื่องนี้ก็ทำให้ชาวเน็ตเขมรเนี่ยเข้ามาร่วมขำขันกันมากพอสมควร แต่แล้วพวกเขาก็ทำได้เพียงเท่านั้น จะด่าจะเหน็บจะด้อยค่ายังไงนะครับ แต่ของจริงก็คือของจริง เมื่อ Rockstar ซิงเกิลแรกของลิซ่าที่เป็นผลงานภายใต้สัญญาข้อตกลงระหว่างบริษัท L Loud ของเธอเองและ อาร์ ซี เอ Record ซึ่งเป็นค่ายเพลงรายใหญ่จากอเมริกา ได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วผลที่ออกมาคือมันปังมากนะครับ ณ ตอนที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี้ ยอดวิวทะลุ สิบ ล้านไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่เวลาสั้นๆ ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ หลังจากเปิดตัว จนติดอันดับหนึ่งในเพลงมาแรงของ YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งผลที่ออกมาก็คือดีจริงครับ ทั้งการร้อง การแรป การเต้น รวมไปถึงการนำเสนอเรื่องราววัฒนธรรม และวิถีชีวิตบนถนนเยาวราชของไทย งานที่ออกมามันดีจริงๆครับ จนหลายคนเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่แค่ทำถึงแล้ว แต่นี่มันเรียกว่าทำเกินไปมากเลยทีเดียว และพอมันออกมาแบบนี้ครับ แน่นอนชาวไทยอย่างเรานั้น ต่างก็ปลาบปลื้มและก็ภูมิใจในตัวลูกสาวแห่งชาติอย่างที่สุด แล้วในขณะเดียวกันนั้นก็ปิดปากไอ้พวกเพื่อนบ้านจอมเคลม จอมด่า จอมด้อยค่า ได้อย่างเงียบสนิทที่สุดด้วยเช่นกัน จะไม่ให้เงียบกริบเป็นส้นเท้าติดคอได้ยังไงล่ะครับ เพราะมันแทบจะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย แค่จะลอกงานลิซ่าเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญญาทำได้ล่ะครับ อย่างค่าจ้างปิดถนนเยาวราชนั้นก็ไม่รู้ว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับ ไหนจะใช้หน้าทาวบ้านตัวเองอย่าง สีหนุวิวนะครับ ก็มีแต่ตึกร้าง ถึงจะไม่ต้องจ่ายค่าหยุดกิจการให้กับพ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้นนะครับ แต่ภาพตึกร้างๆเนี่ยมันจะไปดึงดูดใครได้ ใช่ไหมล่ะครับ งานนี้ชาวเขมรจอมเคมนี้ต้องบอกว่าตายสนิทครับ ปิดทุกประตูการก๊อปการเคลม มุกเดียวที่เห็นอยู่ที่ยังพอมีคนมาเล่นอยู่นะครับ ก็คือ บอกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นเขมรบุรีรัมย์ เป็นชาติพันธุ์เขมรที่เกิดบนแผ่นดินไทยเท่านั้นเองนะครับในเมื่อพวกเขายังหน้าด้านกล้าเล่นมุกนี้อยู่ก็ ปล่อยให้พวกเขามโนไปเพื่อลดอาการอกแตกตายไปเถอะครับ ยังไงความจริงก็คือความจริงครับลิซ่าคือคนไทยทั้งเชื้อชาติและสัญชาติในสัมมโนประชากร รวมถึงตัวตนรากเหง้าที่เธอแสดงออกมาผ่านผลงานล่าสุดมันก็คือความเป็นไทยแท้ๆแบบไม่มีขแมร์มาปนอยู่เลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกนำมาเล่าในวันนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ